สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ ASOZX Gamer นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็มีสาระนะครับ ก็จะมาขอบคุณนะครับกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันมันไวมากครับผมก็จะถึงที่100เลยนะครับดีใจแม่งน้ำตาท่วมไหลครับผมก็ ขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆครับถ้าไม่มีท่านผู้ชมผมก็คงไม่มีวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับกิจกรรม400นะครับผมท่านผู้ชมน่าจะ อยากได้กันแน่นอนครับผม ก็นะครับกิจกรรม400ก็คือนะครับ ผมจะให้สปอนเซอร์ผมนะครับ เขาเป็นด้านไมคอร์ดนะแต่ทำ skin 4D เป็นผมเลยไปขอเขานะครับผมก็3คนนะฮะผมก็กิจกรรม400นะครับสุ่มทำ skin 4D คนละ1ตัวนะครับ ก็สำหรับถ้าเซน400นะครับ ก็จะ 4D เลยนะครับผมสวยแน่นอนครับก็ มันสวยแน่ๆนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมครับใครที่ยัง ไม่กด Subscribe ผมนะครับก็ อย่าลืมนะครับมากด Subscribe เลยนะครับ ก็อันนี้นะครับก็ไม่ลงคลิปแน่นอนลงคลิปนี้คลิปเดียว ครับก็ไม่มีคลิปตุนไม่มีคลิปอะไรไว้นะครับผมก็นะช่วงนี้ก็เปิดเรียนด้วยนะครับ โอเค ก็แล้วคืนนี้ผมก็ต้องตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย400วู้ เร็วมากผมยังไม่เชื่อสายตาตัวเองกับยอดหมื่น ยอดดู17,000ครับผมก็ไม่คิดไม่ฝันเลยนะครับถึงวันนี้นะผมมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมครับกด subscribe ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย ฮะ